บทสวด บทสวดรัตนปริตร ยังกิญจิวิตตัง อิธะวา หุรังวา สัคเคสุวา ยัง รัตนังปณีตัง นะโต สะมัง อัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิสัมพุท สัมพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขะยังวิราคัง อะมะตัง ปะณี ปณีตัง ยะทัชฌะคา สักยมุนีสะมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สะมัตถิกิญจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะสะโม นะวิชชะติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปะสัฏฐา จัตตาริเอตานิยุคานิ โหนติ เต ทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปะยุตตามนัสสาทัฏเหนะ นิมะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปัตตาอมะตังวิไคหารัฏฐามุทานิพุตติงพุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตายะติเตติเก ภวัสมิงเต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตลาปชา อัตตะทันตัสสะโปตะโปสัสสะนิจจังสัญจะสัญญตจาริโน เนวะเททะเทโวนะคันธัพโพนะมาโรสหพมุนา ชิตังอปราชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิตัง เตนะภควา ชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะระมะปะรายะมา อิติกิรายะมาปะปิตะกะสัมปทาเนมะนะมาตะกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการะปริยวิกันเตนะมาทิฏฐินิชฌานขันติยามาภภูภรูปตายะมา สมโนโนคะลุยะธาตุมเมเหอัตตยะนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาสวัชชา อิเมธัมมาวิญญูคลหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินา อหิตายะสุทุขายะสังวัตตันติอัฏฐะตุมเมเหปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเมตุมเหอัตตวะอนะอัตตนาวะชาเนยยะถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชาวิหะเลยยาธาติ บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตะมัปปะยะปะมายุงชะลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังขยังมะระเนเปขะ เปขะมาโนปุญญานิกะยิรัฏฐสุขาวะหานิอุปนียติชีวิตะมัปปะมายังชะลูปนีตัสสะนะสิสันติตานาเอตังขยังมะระเนเปขะมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโข โยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะปะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุตตัง ปุญญังธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหะวหาติ เอสานิสังสังโสธัมโมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติยถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโค วิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมัคโค วิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา บทสวดอมันอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตะขิกิกา เอตทัญญาวะยะเมธาวีตังคันเหยะปันอปัณณกังพหุงเวสรนังยันติปัปภะตาติ ตานิวนานิจะ อารา มะรุขเจติเจตยานิมนุสสาภยตัชชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปาทัง ทุกขัสสะจะอติกะมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรมุตตมัง เอตังสรณคามาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวะคะเมยยะ นะปัปติกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัม ปะหินันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมัง ตถาตัตถะวิปัสสติ อาสังหิตัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะ กิญจะมาตัปปังโก ชัญญามะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ให้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมัทธันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขะเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจเจกเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรัง อนะตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนะตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมมหิ มรณัง อนะตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพ หิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโคมหิ กัมมทายาโท กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราต้องทำ เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจเจกปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด ทุกขัปปัตตา จะ นิทุกขา ภยัปปัตตา จะ นิภยา โสกัปปัตตา จะ นิภยา โสกัป โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตา จามิหิ สัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง รักขันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาวิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พะลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พานามิ สัพพโส บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาทายโยภานามาเส ยาเทวตาสติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุ <coughs> ปูชิตา โหถิงกะโลนเตถะวิหารมันทะเลเทรามจะมัชชานาวากาจะภิกขโวสรามิกาทานาปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชละภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกาเนยานิยานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสเพปิทุกขะสะกะโลนตุสังขยังหาตุจิตลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะสัทอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเต บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกะตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สันสัตตานันตาปะมาคะนกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิยะปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตะวะเวริโนสตา ติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวกาลาสันสตันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสะยัง เยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสพเพสัตตาสัทหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปทันจะปะโปตุเตสาสาสีชตังสุภา ขอให้สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรตั้งตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพยดาทั้งหลาย จึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพยดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามศีลสร้างขึ้นทั้งในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต จงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ